กล่องเขาเยินมากนะคะ ต้องใช้สกอตเทปใสแปะแทนเลย เพราะว่าคนที่เป็นนักสะสมการ์ดหรือคนที่เป็นอ่านการ์ดทาโร่เนี่ยจะรู้ว่ากล่องนี้มีความสำคัญนะคะกับผู้อ่านไพ่มาก เพราะว่าทุกคนจะต้องเก็บไพ่ไว้ในกล่องนะ ฉะนั้นกล่องจะเยินไม่ได้นะ <laughs> คนเอาขึ้นเอาลงเอาขึ้นเอาลงแล้วหล่นเนี่ยจนเขาเรียกนะมุมของกล่องเนี่ยบุบ เป็นสัญลักษณ์แล้วนะ เมื่อก่อนก็ pre-order ไพ่อยู่แต่ตอนนี้ไม่ pre ละ รู้สึกคนจะไปแห่ไปซื้อใน Shopee กัน อ่ะ Strength คุณอาจจะดีลกับชาวราศีสิงห์หรือเปล่า หรือตัวคุณนั่นแหละเป็นราศีสิงห์นะมาดูว่าเมื่อคุณปล่อยความรักไปแล้วคุณอาจจะต้องเข้มแข็งมากขึ้นเห็นไหม Wheel of Fortune คุณไปข้างหน้าแล้วนะ คนที่เจอ random นี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ move on ได้แล้วนะคะ ไม่ได้ยึดติดกับความรักแล้ว เพราะว่าหัวข้อ topic ของเราก็คือ เมื่อคุณปล่อยความรักไปแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเราอ่ะมาดูกันต่อ มันใช่ energy ที่ดีๆของคุณไหม วันนี้เราจะให้มารับพลังงาน strong strong นะ คนที่อ่อนแอข้ามไปนะ ฟังไม่ได้ คนที่แบบอุ้ยกำลังเศร้า sad กำลังดึงพลังงานตัวเอง แต่ก็ มาฟังคลิปนี้คุณอาจจะได้ inspiration ในคลิปนี้ก็ได้นะ มาดูกันว่า คุณได้ไพ่ดีอ่ะ เห็นไหม อ๋อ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 โอเค โอเค กำลังกังวลอยู่เหมือนกัน คุณอาจจะมีบ้างนะที่คิดมากว่า โอ้ชาตินี้ฉันคงไม่ได้แต่งงาน คุณอาจจะมีบ้างนะ มีความรู้สึกว่าคือลึกๆในใจของคนที่เลือก random นี้นะ คุณนะมีความเข้มแข็งนะระดับหนึ่งแล้วแล้วอย่างที่บอกคุณพบเจอกับโชคชะตากงล้อโชคชะตาเปลี่ยนละนะเปลี่ยนละ ตอนนี้กำลังหมุนเปลี่ยนถ่ายพลังงานที่ไม่ดีออกไปนะคะเก้าถ้วยกลับหัว แต่คุณอาจจะรู้สึกว่ายัง คุณยังไม่พบความสุขที่แท้จริง คุณมีความรู้สึกว่าเก้าถ้วยมัน reverse ใช่ไหม แล้วคราวนี้แต่ว่ามันมีอนาคตจะเป็นแบบนี้จ้าเห็นไหมเมื่อคุณบอกว่าลึกๆ คุณอยากเจอใครสักคนที่มีความรักมั่นคงกับคุณเนี่ยอนาคตจะเจอนะสี่ไม้มันขึ้นมานะ ฟันธง <laughs> อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวโดนว่าไปยืมคำเข้ามาพูดเดี๋ยวโดนฟ้องอ่ะ หมายถึงว่า ชัวร์นะคะ เปลี่ยนคำพูดใหม่ชัวร์สี่ไม้นะคะ คุณจะเจอความมั่นคงในอนาคต ไม่ว่าเรื่องอะไรที่คุณคิดอยู่ ถ้าเป็นเรื่องความรัก เพราะว่าอันนี้คอนเทนต์ความรักเนาะเมื่อคุณปล่อยความรักไปแล้ว คุณก็ดันเจอเว้ยว่าตัวคุณไม่ต้องการความรักแล้ว แต่คุณดันเจอ แต่เวลาที่คุณต้องการอะความรักมักจะวิ่งหนีเรา The World อาจจะเป็นชาวต่างชาติ Judgment อาจจะเป็นชาวราศีเมษ คนที่มียศมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานก็ พอสมควรนะ คนคนนี้เป็นคน open อยู่นะ ไม่ได้เป็นคนที่เพราะว่าอะไรเจ็ดไม้ เจ็ดไม้ Reverse คนคนนี้ไม่ได้ปิดกั้นนะ เป็นคนไม่มีกำแพงนะเอออะไม่มีกำแพง แต่มีประตู <laughs> คนคนนี้ไม่ได้มีกำแพงแต่มีประตูนะ The World คุณอาจจะพบคนต่างชาติได้ คนไทยที่ไปเรียนต่อเมืองนอกได้ คนที่อยู่ต่างจังหวัด อยู่คนละภาคคนละส่วนกับคุณก็ได้ คุณอาจจะเจอไหนเรามาดูว่าคุณจะเจอเขาที่ไหน The Tower ราศีธนู ราศีเมษใช่ไหม The World มี The Tower มาปิดท้าย Seven of Wands กลับหัว คล้ายๆว่า มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคนคนเนี้ยแบบกระทันหันนะเขาอาจจะมีปัญหาด้านการงานนะเนี่ยพอไพ่มันขึ้นมาพร้อมกันเลย คนคนนี้อาจจะตกงานกระทันหันหรือว่ามีปัญหากับหุ้นส่วนนะมีปัญหากับหุ้นส่วนหรือมีปัญหาเกี่ยวกับการงานของเขานี่แหละนะคุณจะพบเจอเขาอะช่วงนี้นะหรือในอนาคตเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ คุณจะเจอเขาแล้วมันจะเป็นยังไงทิศทางแนวโน้มเมื่อคุณปล่อยความรักไปแล้ว มันจะเป็นจะได้เห็นไหม Emperor จริงๆด้วย โอ้ my god The Empress โอ้โห โอ้โห เอ๊ะคนคนนี้แปลกๆ เดี๋ยวนะไพ่มันออกมาแปลกๆนะ Page of Pentacles ตายละตายละเดี๋ยวนะมันรู้สึกแปลก